โอเคนะ
นะครับ
ตัวเองห้าคนหรือว่าตัวเองห้าขวบ
ตัวเองห้าคน
หมาหรือว่าแมว
แมว
Early Bird กับ Night Owl
ไหน
อยู่บ้านหรือว่าออกนอกบ้าน
อยู่บ้าน
ภูเขาหรือว่าทะเล
ทะเล
หน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาว
หน้าหนาว
กระโปรงหรือว่ากางเกง
กางเกง
ผมยาวกับผมสั้น
ผมยาว
คำนวณหรือว่าภาษา
คำนวณก็พอได้ภาษาก็เออ
เร็ว
ภาษาค่ะ
Live action หรือว่าอนิเมะ
อนิเมะค่ะ
อ่านนิยายหรือว่าดูซีรีส์
ดูซีรีส์ค่ะ
ชอบพูดหรือว่าชอบฟัง
ชอบฟัง
เล่นเกมคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อน
เล่นคนเดียว
เต้นหรือว่าร้องเพลง
ทำไมต้องกำหมัดอ่ะ
เต้นค่ะ
ผักหรือว่าไม่ผัก
ไม่ผัก
ผักอะไรผักกะลัน
เอากระลัน
ผักไม่คิวคิว
ผักเขียวๆเอาพาเล่นอีกแล้วนะเราอ่ะไม่ดีเลย
เผ็ดหรือว่าไม่เผ็ด
เผ็ด
ชาบูหรือว่าหมูกระทะ
หมูกระทะค่ะ
ข้าวกับเส้น
เส้น
ของหวานหรือว่าของคาว
ของหวาน
อ่ะอันสุดท้ายมีหยกลวกหรือว่าไม่ลวกคะ
ไม่ลวก ลวกทำไม ลวกทำไม
มันลุมทุบอัคคลินอ่ะ
ได้ยินยังอัคลิน นายอัคลินได้ยินยังมีหยกลูกทำไม
บ๊ายบายนะคะบาย